สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้เรามาออกกำลังกายเพื่อก้นสวยๆของเรากันนะคะ เริ่มจากเราอยู่ในท่า ท่านี้นะคะ พยายามเช็คให้หัวเข่ากับสะโพกเราตรงกัน ข้อมือกับหัวไหล่เราตรงกันนะคะ ปุ๊จะเริ่มจากขาซ้ายก่อน เราเตะขาซ้ายไปทางด้านหลังนะคะ แล้วเรายกขาขึ้นลง ไม่ต้องสูงนะคะ ประมาณนี้ ปล่อยลงโดยที่ขาเราไม่ถึงพื้น ข้างละ ยี่สิบ ทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วเราเปลี่ยนข้างนะคะ เป็นเตะขาซ้ายไปทางด้านหลัง ยกขึ้นลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วเราก็พักระหว่างเซตได้นะ